โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับคลินิกห้องน้ำนะครับจากช่างส้วมในตำนานนะฮะเข้าดำเนินงานนะฮะเหมือนเดิมนะฮะงานตัดต่อท่อน้ำทิ้งจากท่อเหล็กกาวไนท์ขนาด 2 นิ้วเป็นท่อ PVC 2 นิ้ว ชั้นความหนาที่ 13.5 นะฮะโอเค อันนี้คือสัญลักษณ์ตัว V V ย่อมาจาก vent นะฮะ vent ก็คือท่ออากาศภายในอาคารนะลักษณะการต่อท่อ vent ก็คือมันจะเชื่อมหากันเกือบจะทุกห้องนะฮะ ปุ๊บปุ๊บอันนี้ก็มานี่ แล้วก็ลอดมานี่นะฮะแล้วก็ถูกลดมาเป็นนิ้ว2ตรงนี้ แต่ปัญหาที่เราเจอตอนนี้นะคือนะน่าจะเป็นช่างชุดเดิมอ่ะเขาตัดท่อแล้วมันรั่วนะฮะคราวเนี้ยเราจะนำเสนอแนวทางการแก้ไขเพราะว่าถ้าเราจะต้องตัดต่อเนี่ยค่อนข้างจะตัดต่อลำบากนะฮะมันคำว่าท่อ vent คือมันเป็นท่ออากาศนะฮะอากาศก็คือมันไม่มีแรงดันนะฮะเราจะแก้ไขด้วยการนี่ฮะผ่าท่อนิ้ว2มาแบบนี้นะฮะนิ้ว1 1/4มาแล้วก็เอามาแปะลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะแปะลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วก็ใช้เคเบิลไทรัดลักษณะแบบนี้นะฮะอันเนี้ยเป็นการแก้ปัญหาที่ค่อนข้างจะง่ายและไม่เจอปัญหาเรื่องความยุ่งยากในการตัดต่อนะก็คือแบบนี้เห็นไหมฮะเนี่ยมันมีรูบากตรงนี้เราตัดท่อนิ้ว2ตรงนี้มาให้พอดีแล้วก็ครอบลักษณะแบบนี้แล้วก็ใช้เคเบิลไทล็อกนะฮะแต่ว่าเราจะต้องทากาวก่อนนะฮะก่อนที่จะประกอบเข้าเนี่ยเราจะทากาวแล้วก็ใช้เคเบิลไทล็อกอีกชั้นหนึ่งนะฮะซึ่งท่อ vent อ่ะมันเป็นท่ออากาศมันไม่มีแรงดันสามารถทำลักษณะแบบนี้ได้นะฮะโอเคก็จบแน่นอนครับต่อท่อแบบนี้วันนี้ครับ